สวัสดีครับมือใหม่ทุกท่านแล้วก็สมาชิกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมช่อง JOME TRADER ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีใช้แอปทำการบ้าน ที่หลายคนขอร้องหรือ request เข้ามานะครับ ก็แอปที่จะนำเสนอเนี่ยเป็นแอปที่ชื่อว่า Tradingview
Wow.
อ่าตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอของ ดับเบิลยู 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 ดอท tradingview ดอท คอม หรือ Tradingview ที่ผมใช้รีวิวเป็นประจำในวิดีโอทุก อี พี นะครับ มาถึงแล้วเนี่ยในของ Tradingview เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยที่ทุกท่านเห็นกัน แล้วเราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ขั้นตอนแรกเลยคือสำหรับคนที่ชอบโทนมืดๆอย่างผมเนี่ยก็จะเอาเป็นสีดำสำหรับใครที่ชอบคลีนๆขาวๆเนี่ยเราก็ปิดตรงนี้ซะตรงมุมขวาข้างบนเลย ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ขาวคลีนๆสะอาดตาเลย ก็คืออันนี้จะเป็นฟังก์ชันแรกที่ผมแนะนำคือใครชอบโทนมืดๆเนี่ยก็ใส่สีดำใครชอบขาวๆก็ไม่ต้องเปิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ หน้าตาพื้นฐานก็จะเป็นสีขาวอยู่แล้ว แล้วส่วนบน Account ข้างบนเนี่ยก็เป็น Account ที่ User เนี่ยต้องสมัครเข้าไปนะครับ ถึงจะทำกราฟทำหุ้นหรือตีเส้นเทรนอะไรต่างๆ แล้วมันถึงจะบันทึกให้นะครับถ้าเราเข้าไปตีเฉยโดยที่เราไม่สมัครสมาชิกเนี่ย พอเรามาเปิดครั้งใหม่ สิ่งที่เราเคยทำหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่บันทึกไว้นะครับ ก็แนะนำให้สมัครกันด้วย เดี๋ยวมีลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับผมสมัครฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย อ่า ถ้าเรารู้ถึงขั้นตอนแรกแล้วเนี่ย อย่างเราจะมาเปิดดูของหุ้นหรืออะไรเนี่ย เว็บ Tradingview เนี่ยสามารถดูได้ทุกอย่างเลย เช่นคริปโตเคอเรนซีหรือค่าเงินน้ำมัน หรือเป็นหุ้นไทย หรือหุ้นอเมริกาเนี่ยดูได้หมดเลยอะอย่างผมจะยกตัวอย่างตอนนี้ที่เป็นกระแสอย่างเยอะมากเลย ก็จะเป็น Bitcoin แล้วกัน เราก็ต้องเขียนเป็น บี ที ซี ยู เอส ดี ก็คือเป็นค่าเงิน Bitcoin เทียบกับค่าเงินสหรัฐนะครับ เข้าไปเลยอ่าพอเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาโล่งๆก่อนอ่ะอย่างเงี้ยผมตีไว้เยอะละ ถ้าสมมุติเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรมาก่อนเลย มันจะเป็นกราฟหน้าตานิ่งๆอย่างเงี้ยครับ จะเป็นตามสีธีมที่เราเคยเซตค่าไว้ตั้งแต่หน้าแรกที่เราออกมาเลย อย่างผมเนี่ยเอาเป็นสีมืด มันก็จะเป็นสีมืดทั้งในกราฟแล้วก็ข้างนอกเลย อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็นฟังก์ชันที่มันอาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะก็คือคลิกขวาตรงเมนูที่เฝ้าติดตาม เราสามารถเขียนหุ้นหรืออะไรอยู่ใต้แถบนี้ได้ ใส่ริบบิ้นสีได้ แต่ถ้าใส่ริบบิ้นได้หลาย ๆ สีในการแจ้งเตือนเนี่ย เราต้องเป็นฟังก์ชันที่เสียตังค์เพิ่มนะครับ ในส่วนค่าใช้จ่ายของเว็บ Tradingview นะครับผม อ่า วันนี้ผมก็จะมาแนะนำทริคเล็ก ๆ น้อยๆ ละกันสำหรับการใช้ Tradingview สำหรับมือใหม่สายฟรีนะ เทคนิคผมที่ใช้ดูในเทรนหุ้นหลักๆ เลยคือเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ เราจะทำเส้น อี เอ็ม เอ ได้ไงถึง สาม เส้นโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม เพราะปกติของ Tradingview เนี่ย เขาจะสามารถใช้เครื่องมือได้แค่ สาม ชิ้นเท่านั้น ซึ่งมือใหม่เนี่ย ยังไม่ได้ใช้งานหรืออะไรเยอะเนี่ย ก็ผมคิดว่าก็ยังไม่ควรน่าจะลงทุนกับการเสียตังค์อะไรแบบนี้ ก็คือลองใช้ก่อน สักพักสักเดือน สอง เดือน ถ้าคุณชอบหรือโอเคเนี่ย คุณก็สามารถลงทุนเสียเงินค่าใช้จ่ายกับมันได้ ก็ ค่าใช้จ่ายก็พรีเมียมต่ำสุดก็จะอยู่ตก สิบห้า ดอลลาร์หรือประมาณ ห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับผมสำหรับของ Tradingview เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนในส่วนของ indicator หรือเครื่องมือที่เราใช้ ทำมาหากินหรือใช้ดูหุ้นทุกวันนี้นะครับ ก็คือเป็น เป็น indicator ที่ชื่อว่า อี เอ็ม เอ เนี่ย อี เอ็ม เราเขียนว่า อี เอ็ม เอ เนี่ย มันจะเขียนว่า moving average exponential ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ แต่ของผมเนี่ยจะไม่ใช้นะครับ ผมจะใช้เป็นนี้แทน เขียนว่า multi อี เอ็ม เอ อย่างนี้ละ R multi อี เอ็ม เอ ผมหาสักครู่นะ ผมหาไม่เจอละ M U L T I E M A นี่ครับ multi อี เอ็ม เอ ตัวแรกเลยที่ที่ของคนที่เขาติดตาม follower เยอะใช้ตัวนี้เลยนะครับ อ่ะ พอเรา กดตามแล้วเนี่ย เส้น multi อี เอ็ม เอ เนี่ย มันก็เหมือนเส้น อี เอ็ม เอ ที่เราใช้ ลากกันปกติ แต่ตัวเนี้ยจะเป็น multi อี เอ็ม เอ ก็คือสามารถใส่เส้น อี เอ็ม เอ ได้ถึง ห้า เส้น มันดีอย่างหนึ่งคือ ของ Tradingview ฉบับฉบับฟรีเนี่ย มันสามารถมีข้อจำกัดก็คือสามารถใช้เครื่องมือได้แค่ สาม เครื่องมือเอง ผมเลยทำให้ว่าอาจจะเป็นอุปสรรคหลายๆคนที่เขามาทดลองใช้ แอปนี้นะครับว่าอาจจะใช้ไม่ครบ หรืออาจจะดูไม่ได้เยอะ ผมเลยแนะนำว่าให้ใช้เป็น Multi อี เอ็ม เอ มากกว่า ส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้ อี เอ็ม เอ หนึ่งเป็น ห้า อี เอ็ม เอ สอง ยี่สิบห้า อี เอ็ม เอ สาม ห้าสิบ อี เอ็ม ซี อี เอ็ม เอ สี่ สองร้อย แล้ว อี เอ็ม เอ ห้า สามร้อย แต่หลักๆเนี่ยผมจะใช้แค่ สี่ ตัวเท่านั้นคือ ห้า ยี่สิบห้า ห้าสิบ สองร้อย นี่ถ้าเรากดใช้เส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยเราก็กดติ๊กตรงที่รูปแบบสี่อันเลย อย่างถ้าผมบอกว่าจะใช้แค่เส้น สองร้อย วัน ผมจะใช้เป็นเส้นสีขาวคือตัวแทน สองร้อย วัน แล้วก็ติ๊กแค่ อี เอ็ม เอ สี่ แล้วก็กดตกลง เท่านี้ครับเราก็จะได้ อี เอ็ม เอ แบบ เราไม่ต้องใช้ อี เอ็ม เอ แบบหลายเครื่องมือให้มันเสียเวลา ส่วนเครื่องมือที่สองที่ผมใช้ก็คือ เส้น อาร์ เอส ไอ เส้น อาร์ เอส ไอ มีประโยชน์ยังไง เส้น อาร์ เอส ไอ นะครับจะเป็นบอกโมเมนตัมของหุ้น ผมจะเปรียบเสมือนว่าถ้าเราขับรถเนี่ยเราจะใช้คันเร่งรถเนี่ยเป็นการนำให้หุ้น ขึ้นไปอย่างรุนแรงเหมือนขับรถอะครับ ถ้าเรากดคันเร่งเยอะ รถก็จะยิ่งไปไว อาร์ เอส ไอ เหมือนกันครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ เนี่ยแตะอยู่ที่ เจ็ดสิบ เนี่ยหรือตรงสีเขียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าภาวะ overbought overbought ก็คือ เข้าข่ายซื้อเยอะเกินไป แต่ผมชอบนะ ในสายเก็งกำไรก็คือถ้า อาร์ เอส ไอ เนี่ยยิ่งใกล้แตะ เจ็ดสิบ เมื่อไหร่เนี่ย ตัวหุ้นเราเนี่ยเหมือนที่ผมเคยพูดให้ฟังว่ามันเหมือนคันเร่งอะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ ใกล้ชน เจ็ดสิบ เมื่อไหร่ หุ้นจะมีความดุดันและก็ขึ้นได้แรงพอสมควร เหมือนในกราฟ บิตคอยน์ เนี่ยครับ ลองสังเกตดูจากตรง ที่ผมวงไว้ให้เนี่ย ตรงสี่เหลี่ยมตรง อาร์ เอส ไอ นะครับเนี่ย ถ้าอยู่ในช่วง เจ็ดสิบ เนี่ย คุณสังเกตว่าตรงแท่งที่ผมตีแนวรับเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยจากฝั่งเนี้ย บิตคอยน์ ขึ้นแรงมากๆเลยตามที่ผมบอกในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ที่ผมบอกว่าถ้า อาร์ เอส ไอ เนี่ยแตะ เจ็ดสิบ เมื่อไหร่ มันจะวิ่งแรงและเร็วมาก ดูตามกราฟได้เลยนะครับ จาก อาร์ เอส ไอ ที่ผมวงกรอบไว้เนี่ย ถ้าใครตามไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ถ้าเป็นอยู่ในช่วง สามสิบ เราจะเรียกว่าภาวะ oversold oversold ก็คืออะไรตามชื่อเลย เข้าข่ายขายมากเกินไป ซึ่งลักษณะนี้เนี่ย หลายคนเขาจะไว้เป็นจุดกลับตัวหรือจุดเด้งของซื้อของหุ้นหลายตัว อย่างกราฟ Bitcoin เนี่ย พอกราฟ Bitcoin ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย ลงไปที่แตะ อาร์ เอส ไอ สามสิบ ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ถึงภาวะ oversold แล้วอาจจะเด้งมา แต่ ในของ อาร์ เอส ไอ เนี่ย ไม่เสมอไปนะครับว่า สามสิบ แล้วมันจะเด้ง บางหุ้นเนี่ยเกิน สามสิบ แล้วยังไม่เด้งก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่น ตัว ซี บี จี ที่ผมเคยเห็นเนี่ย ซี บี จี ลองสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ในช่วงกรอบที่เขาลงมาแรงและรัวเนี่ยในกรอบสีเหลืองเนี่ย คุณเห็นอะไรไหม R ตรง อาร์ เอส ไอ เนี่ยที่ผมบอกเนี่ย มันเกิน สามสิบ ลงไปนะครับ สามสิบ คือเส้นแดงที่เป็นปะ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 เนี่ย อ่ะผมดูให้ดูภาพใหญ่ อาร์ เอส ไอ ของคาราบาวเนี่ยเขา ลงเกิน สามสิบ แล้วเนี่ยที่ผมบอกเนี่ย แตะไปถึง ยี่สิบสาม ผมเลยบอกว่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยไว้ดูเป็นแค่แนวโน้มก็พอว่าหุ้นมันซื้อหรือขายมากเกินไป เท่านั้นเองครับผม เรากลับมาในส่วนของแถบเครื่องมือกันนะครับ ว่าแนะนำเครื่องว่าแนะนำ indicator ไปแล้วเนี่ย เรามาดูฝั่งเครื่องมือกันในฝั่งซ้ายมือมา ในฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็นปรับเป็นเป็นเนี้ยเหมือนคล้ายๆเป้าปืนเนี่ยก็คือไว้เลื่อนใช้จุดหรือใช้ลูกศรนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทย ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นเครื่องมือคือเส้นกดหรือเส้นแนวนอน เส้นแนวนอนเนี่ยถ้าในตัวเวอร์ชันภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเรียกเป็นเส้น horizontal นะครับ แต่อันนี้ผมใช้ในภาษาไทย ใครอยากใช้ภาษาไทยเนี่ยก็ใช้ตามได้เลยนะครับ ผมว่ามันดูเข้าใจง่ายดี ส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยที่เราจะใช้ก็คือใช้เส้นแนวโน้มก็คือตีเส้นกด เส้นกดจะใช้อย่างนี้นะครับ ลากสัมผัสจากบน ไปแตะเส้นกดอีกปลายหนึ่งแล้วก็ปล่อยเนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นกดสีขาวนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีเส้นกดทำไง กดไปที่เส้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี อย่างให้ผมเป็นสีแดง มันจะเป็นสีแดง อันนี้ขนาดเส้นนะครับ จะปรับบางหนาก็คือแล้วแต่ตามใจชอบเลย อันนี้ในส่วนของเส้นกดนะครับ ถ้าไม่เอาก็กดรูปตรงถังขยะนะครับ มันก็จะหายไป ส่วนเส้นที่เราต้องใช้อย่างทุกวันเลย เส้นทำมาหากินเลยแล้วกันที่ผมบอกคือเส้นแนวนอน ก็คือเส้นแนวรับแนวต้านไว้ตีกัน อย่างนี้ครับที่ผมตีแนวรับ ตีแนวต้าน ตีอย่างนี้ ก็คือถ้าถ้าอยากให้เข้าใจ ตรงกันเนี่ย ผมจะให้แนวต้านเป็นสีเขียว แล้วก็ตรงแนวรับเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดง เส้นแนวรับแนวต้านก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใช้ง่ายมากเลย ก็แค่กดคลิกตรงฝั่งซ้าย เส้นแนวนอนเนี่ย เราอยากจะตีตรงไหน กดคลิกซ้ายเลื่อนขึ้นเลื่อนลง หรือเอาไปทาบ ถ้าใครไม่ชัวร์ในการตีก็ซูมเข้าไปอีก ใช้ scroll เมาส์ซูมไป นี่เราเห็นได้ยันลึกมากเลย ในส่วนของแท่งเทียน เราอยากจะตีคาบตีระนาบไหน อันนี้ก็แล้วแต่เราเลย แต่ต้องตีให้ถูกวิธีนะ เส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยสำคัญมากเลย แล้วก็ ในส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ผมจะใช้ไว้ดูนะครับ แต่อันเนี้ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เลย ใครถนัดก็ลองใช้ดูนะครับ ในส่วนของ Advanced เขาเรียกว่าเส้น Parallel Channel Parallel Channel คือไว้บอกเทรน เทรนของหุ้น ก็คือเหมือนคล้ายๆเส้นกดแหละครับเนี่ย ลากสัมผัสจากหัว ไปท้าย แล้วก็กด แล้วก็ยืดออกมา มันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็น Channel มันเห็นเป็นบางๆ นี่ครับ มันเห็นเป็นบางๆเลย แล้วพอเราอยากเปลี่ยนสีไง กดคลิกที่ตัวเครื่องมือ แล้วก็สีเนี่ยมันจะเปลี่ยนได้ อันนี้ก็คือความโปร่งใสนะครับเนี่ย ปึ๊บ เนี่ยครับ ถ้าเราปิดหมด เราจะไม่เห็นขอบมัน ถ้าเราเห็น ถ้าเราเปิดขอบมันจะเป็นขอบเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับ เครื่องมือของสำหรับ Parallel Channel แล้วก็ช่องที่สามคือตัวการปรับฐาน Fibonacci หรือคนที่เรียกว่า Fibo Retracement นะครับ Fibo Retracement มีประโยชน์ยังไงก็คือไว้ตีหาค่าแนวโน้มของหุ้นนะครับ เวลาเราใช้ Fibo Retracement เนี่ยเราก็จะตีจากล่างสุดไปหาบนสุด ก็คือให้มันสัมผัสกับแท่งเทียน อย่างเช่นผมยังหาเงี้ยปุ๊บมันก็อาจจะไปได้อีก แต่เนี้ยผมบอกไว้ก่อนนะว่าไอตัว Fibo เนี่ยผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในการใช้เครื่องมือตัวนี้สำหรับ Fibo นะครับ ใครสนใจก็มาดูตัวนี้ได้ศึกษากันอีกที ส่วนในกรอบที่สี่ก็คือเป็นกรอบเครื่องมือไว้ทำกรอบที่มันเน้นๆ อย่างเช่นที่ผมเคยเน้นเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย เรากดนะครับแล้วเราก็ดึงออกมาวิธีใช้มันเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ เราก็ปล่อยกด แล้วก็กดใหม่นะครับ เครื่องมือกดลากแล้วก็ปล่อย เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน อยากเป็นสีแดงกรอบสีแดง อยากเป็นกรอบสีเขียวกรอบสีเขียว อันเนี้ยไว้โฟกัสว่าอยากจะดูตรงช่วงไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะดูแนวโน้มอะไรต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอกไว้แค่ดูกรอบ เหมือนอย่างที่เราเน้นจุดสำคัญเหมือนคล้ายๆปากกามาร์กครับ แค่นั้นเอง อันนี้ผมชอบใช้มากเลย เขาเรียกว่าเส้นทาง เราไว้ดูแนวโน้มหุ้นนะครับ เหมือนคล้ายๆเราเล่นเกมครับ ลากไปตามเทรนหุ้นเลยอ่ะ ผมลองลากก่อน ลากจากปลายไปหาต้น กดหนึ่งที กดลง อีกทีวิธีใช้ แล้วก็กดขึ้นตามแท่งเทียน กดลง แล้วก็กดขึ้น กดลงตามแท่งเทียน ปึ๊บ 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 ถ้าสมมุติเราไม่เอาละ ขอเส้นสุดนี้ เรากดย้ำไปที่ตรงตัวปลายสุดปุ๊บ แล้วปล่อย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เราจะเห็นชัดมากเลยว่า เฮ้ย มันเกิด pattern อะไรบ้าง สำหรับผมตัวลูกศรพวกเนี้ย ผมไว้ดูแค่ pattern ก็พอว่ามันเกิดไหล่ มันเกิดหัว อย่างถ้าสมมุติแท่งเทียนตัวเนี้ย ตีมาแล้วเนี่ย มันเกิดจุดสูงสุดเหมือนกัน แล้วก็อาจจะตีเป็นได้ว่า double top หรือเป็น pattern อะไร หรือถ้าเป็นล่าง อ่ะ double bottom อะไรก็ว่าไป ถ้าราคาอยู่ตรงนี้ ก็คือสามารถไว้ดูแนวโน้มได้เบื้องต้นเหมือนกัน อันนี้ต้องเป็นคนที่เข้าใจและดู pattern เป็นมาก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้ในการประยุกต์ของเครื่องมือตัวนี้ แล้วก็อีกอันนึงเลย คืออันนี้ผมไว้ดูตำแหน่งการซื้อการขายก็คือ Capital Gain นี่เองง่ายๆเลย คือเราลาก เราสามารถลากได้เลยว่า เราจะไปขายกำไรที่เท่าไหร่ แล้วก็เราจะ stop loss เท่าไหร่ อย่างเนี้ยคาราบาวเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ย เราซื้อแถว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันจะได้ผลต่อ เจ็ด ต่อ สิบห้า ก็คือชนะ สิบห้า แพ้ เจ็ด เนี่ย ส่วนต่างเยอะกว่า แล้วมันจะดูง่ายๆเลยกรอบเขียวคือกรอบที่เราจะขาย กรอบสีแดงเนี่ย เป็นกรอบที่เราจะขายขาดทุน เครื่องมือตัวนี้ก็จะเป็นตัวบอกง่ายๆเลยว่า อัตราส่วนชนะกับแพ้ที่เราคิดเนี่ย อันไหนมันได้เปรียบมากกว่ากัน สุดท้ายเลยอันนี้ก็สำหรับเป็นฟอนต์ละกันตัว T เนี่ยข้อความเราจะใส่อะไรก็ได้ปุ๊บ อย่างผมจะเขียนหุ้น ซี บี จี อ่ะปุ๊บ เราอยากจะแชร์ให้ใครดู หรืออยากจะไม่ให้เขาดูชื่อหุ้นแคปทั้งหมดแล้วก็แคปแค่หน้าจอนี้แล้วก็ใส่อักษรไปหุ้น ซี บี จี ประมาณนี้ครับ สำหรับการอธิบาย Tradingview เบื้องต้น ใน อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากใครสงสัยวิธีการใช้ของ Tradingview เนี่ยก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวยังไง อี พี สอง ตามมาแน่นอนในการสอนว่า มีเครื่องมืออะไรแนะนำเพิ่มหรือเปล่าสำหรับการใช้ Tradingview หรือการประยุกต์เป็นอย่างอื่นได้หรือเปล่า ยังไงคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ